โอ้ อะไรอ่ะปิดตาปิดตาไว้ปิดตาไว้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่เอาอะไรมาให้อ่ะ
เค้กไอติม
เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อ่ะ
ปิดตาสิปิดตา เฮ้ย อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์นะอะไรนะ อะไรนะ
เค้ก
โอ้โห
ชอบไหมคะ ไหว้สวยๆค่ะ ไหนค่ะมือสวัสดีค่ะโอ้ยค่ะ
หนูกินอ่ะ
ค่ะ
จะกิน
อืม อืมอะไรอ่ะมันคืออะไร
เค้กไอติม
เค้กไอติม บันชอบหรือเปล่า หืม
ชอบ
เลอ แม่ไปแกะหน่อยดิ
มาเดี๋ยวแม่แกะให้
อืมตื่นมาไม่ต้องล้างหน้าเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องล้างหน้ากินเลย เฮ้ย
ไม่หิวนี่
อืม คืออะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
เค้กไอติม
โอ้โหเค้กไอติม
อยากกิน ไม่ใช่ของแม่
ว้าว ให้พ่อเอาทองออกให้
ปิดกำโปรงดีๆปิดกำโปรงดีๆ อืม
โอ้ย
มีทองด้วยกินได้ โอ้มีอะไรด้วย
เปลือก
มีทองกวางเปลวกินได้
ทองกินได้เหรอ
กินได้ อือหืออร่อยไหม อร่อยไหมนั่งดีๆดีเป็ดรอดเลยเนี่ย กำลังถ่ายวิดีโอโอ้